รถหมูสับ
สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับชีวิตเด็กปั๊มอีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้หมายพิกัดนัดเฮาดอนเมานะจ๊ะ ดอนเมาเนาะพี่น้องดอนเมา อันมาแต่ดอนกลางแล้วล่ะค่ะ เลยมาแวะ ดอนเมาเลยจอดชงกาแฟก่อนนะจ๊ะ ชงกาแฟก่อน ต้มมาม่าให้ลูกสาวกินก่อนย้านเพิ่นหิว พาเพิ่นมาแต่เช้าบ่ได้เอาหยังมาให้เพิ่นกินเนาะ
อุ้ย
โอวัลตินก็ลืมซื้อมาให้
<laughs>
กาแฟเหมือนเดิมเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ โอ้ย ควรหาหม่องตั้งก่อน
ยังไม่ได้ล้างจานเลย
ถ้าบ่ ถ้าบ่ถ่ายคลิปก็บ่มีควันเดะเดี๋ยวนี้ แปลกว่ะเทเยอะใช่ไหมอีกก็น้อยโพด เทลง อีก
อืม
เดี๋ยวแม่สิบอกพ่อเราเทลงอีก พอพอก่อน ขี่รถบูดงบูปลามาถ้วยก็มีแต่อันนั้น <laughs> ถ้วยก็มีแต่ขี้ดิน
เปื่อนขี้ตมเบิด
อ่ะ หาเล่นดงเล่นป่าหากินหาอยากเนาะพี่น้อง เฮ็ดกับบ่ทันเขาเจ้าผุนฮ้องเอิ้นกากกันกากกากอยู่พุ่น เจ้าไฟเอิ้นกันอยู่ลุมพุ่น มากับบ่ทันเพิ่นเพิ่นเก็บไปเบิด นั่งเซามีแฮงกินข้าวซะข้าว ให้เฮ็ดไข่พ่นขึ้นใหม่ ก็ต้มมาม่าให้คนน้อยนั่งกินท่าสิย่างหาเห็ดนำแถวนี่จักคราว บ่ได้เข้าไปลึกให้คนน้อยนั่งท่าอยู่ข้างหนทางค่ะ นั่งท่าหรือนอนว่าพุงแปด จะแม่นอยากมาอยากมากับแม่
อยากมา อยากมา
อันเฮานี่สิไปหาเห็ดกับพะวังพะวง
อยากไป จะไปหาเห็ด
พาเขาไปเลิกแน่ก็บ่ได้
เออแก้วโดเรมอน
เดี๋ยวว่าไปหาถ้วยอีกใบหนึ่งมางุ้ม
น้ำดิ น้ำอีก ไม่เปลี่ยนคือกัน
เปื้อนกับนั่นละ
น้ำกินก็ได้ล่าง
รถเที่ยวดีดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ มาเด้อเทมันนูนอยากอยู่บอกกาแฟถือกาแฟมาเด้อน้ำร้อนมีอยู่ มากินกาแฟกลางดงจ้า เปิดได้ไหม ค่อยๆทำ
หนึ่งช้อน ใช่
มากินกาแฟกันนะคะ เออตักมาให้แม่ใส่กาแฟก่อนแป๊บนึงไหม จักสีลาวสีไทยดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ก็เป็นเบาเล่า
อืม
ผสมไทยลูกก็เบาเล่าผสมไทย
โอ้แม่คิดออกเทลงเทลงเทลงแม่คิดออกเราก็ต้องเอาถ้วยนะเทอีก โอเค นั่นกะละมังนั่นกะละมังมีหูเด้อ เร็วๆแม่ก็ลืมคิดแม่โยกไปนั่นแม่เลยเห็นที่แรกมันบ่เห็นไง
แม่เขาบอกบอกนะตั้งแต่ เทน้ำมาแล้วไง ล่างล่างไปเลย
ก็เอามันค้าไว้นั่นล่ะเอากะละมังมาโลด อืมมันจะมาจับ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 อยู่นี่
กระมังกับเพื่อนอีก
เอาน้ำอยู่ในถ้วยนั่นเทเออ
สวัสดีครับวันนี้เชฟหญิงจะมา โชว์ลีลา
อืม
ท่าตลก
เดี๋ยวก็บ่ได้กิน งม
กินเป็นยังสิบริกิน
นี่ <laughs> อุปกรณ์พร้อมพร้อมรบ